อื้อหือ หมู่นี่ค่ะ อยู่นอกๆ อยู่ไกลถนน เหง้าบักใหญ่ โอ้ ค่าหญ้า
มันจะปลานี่นะ ปลาอื่นดอกนี้ พอดอกนี้
เขาอุ้มค่ะ เขาอุ้ม เขามารอบสองแล้วเด้อค่ะ เบิ่ง รอบสองว่าแต่เขามา เบิ่งก็สิให้เบิ่งเข้าไปทางใน เห็นดอกเห็ดบ่คะ ขาวๆ ผมมีแต่ดอกเห็ด <laughs> แต่ว่าใกล้เข้าไปบ่ได้ ติดอุ้ม
เอาจนหยังหันละมัน
มันข้างใน
เจ้าของอันที่ให้หมดก็ละแถวนี้
ว่าแต่สิพากันเอากะต่าหน่อยหนึ่งก็พอค่ะ มาฮอดเบิดหลาย หลายคักหลายเนี่ย หนูก็ว่าแต่ เดี๋ยวเฮาเอาไปเอากะต่าเดียวก็พอดอกพะนะค่ะ มาฮอดบัดทีหลายกะหมู่แม่นเห็ด ใกล้ได้พอแกงแล้วค่ะ รอบสองของเฮา เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เป็นนั่นหม่องละดอกสองดอกนะคะ แต่ว่าหั้นเกิดทั่วป่าไปจั่งซี้เนาะ เบิ่ง เสียดายเนาะพี่น้อง สิบ่เอาหมดก็ได้ ปาดเอาแต่ช่วงดอกมัน โอ้ โอ้ ของงาใหม่ก็หลายหลายดอกค่ะ เบิ่ง มันคือหยังนี่ค่ะ เรียกเอาแต่ดอก โอ้ย ไก่สะออนเห็ดค่ะพี่น้อง อันพี้ก็มีค่ะ ไก่สิเอาแต่นี่มัน ดอกน้อยๆ ตุปุติปิ น้ำก็หลายพอน้ำ โอ้ โอ้ บ่เห็นเลยพี่น้อง เอ้ย คักค่ะ เบิ่ง โอ้ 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 เดี๋ยวไก่สิปาดขาก่อนนะคะ จะจุ่ม งามค่ะ